หนึ่งแสน sub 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 ขอบคุณครับ MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลย กดเลย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Merchant of the Sky นะครับ ก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าตัวเกมจริงๆมันก็ใกล้จบแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นเกมเอาไว้เล่นเพลินๆนะ เอาไว้ฆ่าเวลามากกว่านะครับเกมนี้นะ คือถ้าผมจะไม่ผิดเขาบอกว่า ให้ทำ เอ่อเป้าหมายสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีอยู่สองอันนะครับ อันแรกก็คือให้เติมเสบียงให้โรงแรมนะครับ ก็เมื่อกี้ สามทับสี่นะครับ แล้วก็อันนี้คือความมั่งคั่งนะ ให้สะสมทองให้ได้อยู่ หมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ผมก็มีประมาณ ห้าพัน แล้วนะ คือแบบพอได้ทอง หมื่นห้าพัน ปุ๊บก็จบเกมเลยหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวคงไปฟาร์มหลังไมค์เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้มี quest ก็คือ เอ่อ ให้ไปส่งมอบยานะครับ ก็ต้องไป ซื้อที่เกาะเต่าอะนะ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาเบาะแสด้วยนะ ที่ไปเกาะยักษ์นะครับ แต่ผมว่าจริงๆผมก็เจอแล้วแหละ มันเป็นเกาะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ทางตะวันตกเฉียงใต้นะ เนี่ยเกาะนี้นะครับ แล้วก็เห็นท่านผู้ชมบอกว่าต้องซื้ออัญมณีไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาซื้อที่เกาะนี้เลยก็ได้นะครับ ราคาปกตินะ อยู่ค่อนข้างใกล้นะครับ ก็วิ่งมาซื้อตรงนี้ได้เลย อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเข้าเกาะเต่าก่อนแล้วกันนะ ลองไปซื้อยาดูแล้วกันนะครับ ส่งมอบ quest นี่เกาะเต่า มาแล้วจ้า ผมว่าต้องซื้อยาเก็บไว้เยอะๆนะ เออนี่ไงถามเกี่ยวกับคัมภีร์นะครับ อ่ะลองถามก่อนแล้วกันนะ คัมภีร์ก็คือไอ้คัมภีร์ที่เราได้มาจากไอ้ตัวโรงงานอ่ะนะ โรงงานของโอร่านะครับ เอาลืมอ่านอีกแล้ว เออ มือไวจัด อ่า เหมือนว่านักปราชญ์นะครับ เขาก็ไม่รู้ที่ไปที่มาของมันเหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่ารู้ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของพลังงานพายุนะ อาจเป็นเหมือน คลังเก็บพลังงานนะครับ สถานีพลังงานแต่ละแห่งถูกสร้างขึ้นมาเมื่อนานแล้ว ในช่วงที่กรีเอ็ดยังมีชีวิตอยู่ ก็คือรูปปั้นผู้หญิงนั่นเองนะครับ เออ แล้วก็ quest รูปปั้นน่ะ มันต้องไปตาม quest นะครับ แบบว่าเลขเลขหนึ่งคือแบบ เอ่อกรีเอ็ดนักสำรวจอะไรประมาณนี้นะ เราต้องไปตามนั้นนะครับ ผมก็ไปเจอด้านบนแล้ว บอกเลยว่าโคตรไกล <laughs> quest นี้กว่าจะเดินทางเสร็จอะนะ ตำนานกล่าวว่ามีอสูรในตำนานนำพลังงานของหัตถาไป เพราะมันเกลียดเรื่องที่คนสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ ไปยังพื้นที่ที่เคยมีการอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข อาจจะเป็นพวกยักษ์หรือเปล่า เออเนี่ยอสูรนะนะ น่าจะใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปหาเกาะยักษ์กันแหละ เออคงไม่มีอะไรนะครับ ขอข้ามไปแล้วกันนะตรงนี้ เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้เข้มข้นนะ เออมันเป็นเกมฟาร์มนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวซื้อ อ่ายา เฮ้ยซื้อยังไม่ได้ไปเลยก็ได้เนี่ย ถูกด้วยนะครับ ซื้อไปเลยแล้วกัน พันสาม อืม จริงๆยาเราต้องการแค่สองขวดปะ แต่ซื้อมาก่อนก็ได้นะ เผื่อไว้ quest อื่นนะครับ แล้วก็เขาแบบรับซื้อพวกนี้ไหม เขาไม่รับเลยเว้ย โอเคได้ได้ได้ อ่ะเดี๋ยวผมส่ง quest ก่อนน่าจะเป็นเมืองนี้แหละ น่าจะใช่ ส่งยาให้ อ่า ส่งมอบยา ได้มาเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่า เออ มีสถานีเติมเชื้อเพลิงไหม อ่า นี่ไงคือรูปปั้นกรีเอทนะครับ คือเราต้องไปด้านบนนะ แบบว่าตามตามเบอร์ที่มันต้องการนะครับ อย่างเช่น เออเนี่ยเขาบอกว่าต้องการนักสำรวจก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาการค้า แล้วก็มานักสร้างนะครับ อะไรประมาณนี้นะ นักสำรวจอยู่ด้านบนตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวตามลูกศรไปนะ เนี่ย ตรงเนี้ยโคตรไกลเลย <laughs> คือมันต้องเรียงตาม quest นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมไปด้านล่างก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหาเกาะยักษ์ก่อนดีกว่า อาลีขอเติมเชื้อเพลิงนิดนึง โอเคมาเติมเกาะนี้ก็ได้ สีทอง ก็โอเคนะ ถือว่ายังยังพอเติมไหว เงินยังพอมีนะ เงินมีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางมาด้านล่างเลยแล้วกันนะ ไปเข้าเกาะยักษ์เลยครับ ระหว่างทาง ขอดูนิดนึงว่าเมืองนี้อะไรแพง เฮ้ยไม้แพงมากนะ ไม้ผมก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ สิบหกอัน แถวนี้ อ่ะ อันนี้ก็ซื้อได้นะ โอเค เดี๋ยวมาซื้อไม้ก่อนแล้วกัน ไหนๆผ่านทั้งทีก็เอาไปขายด้วยแล้วกันนะครับ ซื้อไม้หน่อยจ้า ร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็เดี๋ยวซื้อเหล็กไปด้วยแล้วกัน ซื้อเก็บไว้ก่อน โอเคตามนี้ครับ อ่าเฮ้ย อันนี้ไม้ก็แพงเว้ย แพงมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวไปขายที่ตรงด้านล่างนะครับ เชื้อเพลิงจะพอไหมเนี่ย เหมือนว่าต้องเติมก่อนนะครับ เชื้อเพลิงจะหมดนะ เหลือครึ่งถังเองนะครับ เติมราคาแพงด้วย ห้าบาทต่อยูนิต ราคาถูกก็คือไอ้เมืองเกิดอะนะ บาทเดียวนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกลไง เราต้องยอมเติมไปนะ ตรงนี้ก็ห้าบาทต่อหน่วย แต่ว่าเดี๋ยวขายไม้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ขายไม้ด้วย โอ้ย ไม้ราคาโคตรแพงอะ ก็ ขายไปหมดเลยก็ได้นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าเกาะยักษ์ครับที่ตรงนี้ ดูซิ อุ้ย เฮ้ยมันก็เหมือนเป็นคนนะอ๋อแต่ว่าตัวสูงกว่าเราเยอะเลยว่ะ เออไหนดูดิ ถอดรหัสคัมภีร์อ๋อนี่ต้องการอัญมณีด้วยนะครับห้าอัน ตั้งใจฟังคืออะไรอะลองดูก่อนแล้วกันนะ อ๋อตั้งใจฟังคือมาสามารถมาไอ้นี่ได้เลยนะมาอัปเกรดได้เลยนะครับ ผมขอเอาอันนี้แล้วกันความเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋ออีกอันหนึ่งก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเอ้ยน่าสนใจนะ เน้นความเร็วไว้ก่อนแล้วกันนะครับได้แบบไปได้ไกลยิ่งขึ้น ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงนะ ปรับเกียร์ระหว่างเดินเรือให้เหมาะสม ลดการใช้พลังงานก็น่าสนใจ เน้นมาที่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อีกแต้มหนึ่ง เอาอะไรดีล่ะ อีกแต้มหนึ่งลองเอาไอ้นี่ไหม ไอ้ต้นทุนค่าจ้างแรงงานนะครับ ลดลงตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ น่าสนใจ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาที่อันนี้ดิ ถอดรหัสคัมภีร์ อ๋อเป็นโน้ตเพลงว่ะ อุ้ย ตรวจสอบบันทึกของคุณ เป็นโน้ตเพลงนะครับก็คืออันนี้นะ แล้วไปใช้ที่ไหน คัมภีร์ปัญญาเอได้จากการส่งทรัพยากรให้อีโวและโอรา เล่นเพลงเพื่อบูรณะหัตถาพิศวง อ๋อคือเอาไว้ซ่อมพวกตึกร้างเหรอ ลองไปดูแล้วกันนะครับเห็นด้านล่างมีตึกร้างเพียบเลยนะ อ่ะเดินทางต่อครับ ไปไหนดี ตึกร้างถ้าจำไม่ผิดอยู่แถบเนี้ยนะ อืม แต่ว่ามันก็ไกลนะเดี๋ยวผมว่าเดินทางไป ด้านบนดีกว่าไปส่งนักผจญภัยนะครับ โอ้โหแบบโคตรไกลเลย ไกลมาก ค่อยๆไปแล้วกัน อ่ะเดินทางมาที่นี่ก่อนดิ เออไปไวขึ้นนะ โอเคเลยนะครับไปไวขึ้น เชื้อเพลิงก็ใช้น้อยลงเยอะเลย เดี๋ยวมาเติมเชื้อเพลิงที่ เมืองแรกก่อนแล้วกัน บาทเดียวราคาถูก เออประหยัดไปเยอะเลยนะช่วยได้เยอะเลยนะครับอันเนี้ยนะ ค่อนข้างดีแล้วก็เดี๋ยวผมลองไปซื้อเกาะที่เป็นทรายแล้วกันนะ ทำ quest ไอตัวทำแก้วนี่ด้วยนะเนี่ยซื้อเกาะที่มีแหล่งทรายสร้างสถานีขุดทราย สร้างโรงตีเหล็ก โรงงานช่าง ส่งทรัพยากรให้สมาคมการค้า เกาะทราย ตรงนี้ก็ใกล้ๆนะ เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ย เกาะทรายเดี๋ยวมาซื้อได้เลยนะครับ ให้ไปส่งที่เกาะไหนนะ เอ่อ บาทที บาททีอยู่ที่เมืองไหนวะ อ่า ที่ตรงนี้ โอ้ยก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ค่อนข้างไกล เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมพลังงานก่อนสิ เอ้า พลังงานหมด โอ้โห กดปุ๊บแล้วมันแบบ มันวิ่งไปเลยอ่ะ ต้องเสียค่าลากตั้งสี่ร้อยกว่า โอ้โห มาแล้วก็ต้องเติมไว้อะนะ อ่ะ เดี๋ยวมาซื้อเกาะทรายเลยก็ได้ เกาะนี้ ซื้อซะเลย อ่า ซื้อเกาะนี้ โอ้ย สองร้อยห้าสิบเอง ราคาถูก แล้วก็เราจะสร้างยังไง จัดการเกาะ อ๋อ นี่ไง สถานีขุดทราย ก็น่าจะขุดทรายนะ อ๋อ ต้องสร้างคลังก่อนนะครับ ต้องการไม้สองอัน ไม้ก็มาซื้อที่เกาะแรกอะนะ ราคาถูก แบบว่าถูกมากอะ เกาะแรก เดี๋ยวเหมาไปเลยแล้วกัน <laughs> ผมว่าคงต้องซื้อเก็บไว้ด้วยนะ เอาไว้สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ สิบสี่อัน โอ้ยหินราคาแพงแฮะ ใบชาซื้อมาเก็บก่อนก็ได้ สี่ร้อย ขายหินไปหน่อยมั้ย เอ้ยแต่หินผมว่าคงต้องเอาไปสร้างอะนะ เก็บไว้แล้วกัน เดี๋ยวต้องไปขายใบชาหน่อยอะ ใบชาเริ่มมีเยอะแล้ว ฟาวิว โห ด้านล่างแฮะ ก็พอมาได้นะ โอเค ไปขายก่อนแล้วกัน ไปกลับน่าจะไหวอยู่นะครับ เชื้อเพลิงยังพอมี ขายใบชาหน่อยจ้า เฮ้ย ทรายราคาถูกไว้นะ ซื้อมาสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เผื่อเอาไว้สร้างนะครับ อันนี้ขายใบชาไปเลย เขามีตังค์เยอะด้วยนะ เฮ้ย เหล็กก็ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวซื้อเก็บไว้แล้วกันนะ เอ่อ ทราย อ่ะ สักสี่สิบแล้วกัน โอเค ซื้อมา แล้วก็เดี๋ยวไปที่เกาะทรายต่อ เกาะทรายเสร็จแล้วก็ต้องดูว่ามันสร้างอะไรได้บ้างนะ มีสร้างคลัง แล้วก็สถานีขุดทรายไม่รู้ต้องการอะไรบ้างนะครับ อ่ะ สร้างคลัง ฝากถอนสินค้า อ๋อ คือแบบเอาของมาเก็บได้นะ น่าเก็บทรายแหละ ขุดเจาะ ขุดทราย โอเคได้นะครับ สร้างเลย quest เสร็จแล้ว ต่อไปเขาบอกว่าให้สร้างเป็นโรงตีเหล็กนะครับ แล้วก็โรงงานช่างนะ ตีเหล็ก เอาแป้งขนมปังมาอบ อบแป้งเป็นขนมปัง อ๋อ เออ หลอมทรายและหินให้เป็นอิฐ อืม โรงตีเหล็กคืออันนี้ แล้วก็โรงงานช่าง โรงตีเหล็กเหมือนว่าเราจะขาดอิฐอะนะ เออ ขาดอิฐนะครับ ตั้งห้าก้อนเนี่ย โห แล้วก็นี้รวมเป็นสิบห้านะ แล้วก็ไม้แปรรูปอีกยี่สิบ แล้วก็เหมือนเป็นแท่งเหล็กอีกห้าชิ้นนะครับ โอ้โห ขาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็คงต้องไปฟาร์มก่อนนะนะ ตอนนี้ก็ขุดทรายไป อ๋อ คนงานทั้งหมดมาทำเลยแล้วกันนะ อ่ะ ถ้าจำเป็นสองคน โอเค ทำซะ ผลิตได้ เอ่อ สามยูนิตต่อวัน โอ้โห โคตรช้าเลย คนงานเราเหลือเท่าไหร่ เอ่อ เหลือหกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเติมเชื้อเพลิง แล้วก็เดี๋ยวไปด้านบนนะ อย่างนี้ผมว่าผมต้องไปซื้อเกาะแล้วก็ฟาร์มเป็นพวกแท่งเหล็กอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าน่าต้องใช้เงินเยอะนะ เนี่ยมันเป็นเกมฟาร์มอ่ะ <laughs> เป็นเกมฟาร์มจริงๆนะ อันนี้สินค้าโอเคมาแล้ว เดี๋ยวซื้อไม้เก็บไว้แล้วกัน จริงทรายก็ขายไปก่อนก็ได้นะ เพราะเรามีเป็น ตัวโรงงานแล้ว อันนี้ซื้อใบชามา โอเค ไป เดินทางไปด้านบน ด้านบน ตลาดโลก โอเค ไปเลยแล้วกัน ไปไปไป เปิดแมปด้วย ก่อนนี้ไม่เคยเข้า เอาเข้าซะหน่อย เป็นป่าแอปเปิลนะ เก็บแอปเปิลได้ อันนี้ยังไม่เคยเข้า เข้านิดนึง เฮ้ย เหมือนขุดแร่ได้นะครับ น่าเป็นหินนะ เออ เป็นหินเป็นเหล็ก เออ แหล่งเหล็ก โอเคเทียบท่า นี่ quest มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับกระพริบกระพริบนะ เยี่ยมชมรูปปั้นกรีเอ็ด โอเคได้หนึ่งคนแล้ว หนึ่งรูปปั้น แล้วก็พลังงานก็จะหมด ต่อไปก็เป็น นักการค้านะครับ นักการค้าแล้วก็นักสร้าง ดูแผนที่นิดนึง รูปปั้น อันนี้นักการค้า โอเคต้องลงมานะ นักการค้า แล้วก็นักสร้างมาถึงเกาะนี้ปะเนี่ย เชื้อเพลิงพอไหม น่าจะพอดีนะ ทันไหมนิดนึง โอ้โหนิดเดียวเอง ไม่ถึง ต้องเสียตังค่าลากอีกแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะมาเสียตรงนี้แหละโคตรแพงเลย <laughs> ค่าลากเรือ แพงจัด อ่ะไปต่อด้านล่างครับ เมืองนี้ขายแอปเปิลได้นะเนี่ย ทรายก็ขายได้ แต่ถ้าพูดถึงกำไรมันก็ค่อนข้างน้อยนะ ทรายมันแบบได้ไม่กี่บาทช่วงท้ายๆก็ไม่ค่อยได้กำไรแล้วอะ อ่ะเยี่ยมชม รูปปั้นที่สองครับอันนี้ ไหนดูซิ ใบชาจริงๆก็ยังซื้อได้อยู่นะ ใบชากับสีย้อม อ่ะซื้อมาไว้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวคนงานซื้อเพิ่มสักนิดนึง โอเคสักสามคน เชื้อเพลิงมีไหมไม่มี ต่อไปรูปปั้นรูปสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าเมืองนี้รู้สึกว่า ใบชากับหินจะราคาถูกนะ ก็แวะนิดนึงครับ แล้วก็เติมเชื้อเพลิงด้วย อ่าซื้อหิน ซื้อใบชา โอเค โหตังเหลือ สองพัน แล้วเว้ย ต้องไปขายบ้างแล้วนะ นี่เก็บของนิดนึง โอเคได้หินมาครับ น่าจะไปด้านบนนะตามที่เขาบอกนะครับ ไปตามลูกศรเนี้ยเฮ้ยลมลมลมโอเค เข้าเกาะนิดนึง เป็นป่าอันนี้เป็นป่า ด้านบนก็ไม่ค่อยมีเมืองนะ มีแต่เกาะแบบเกาะทรัพยากร ร้านค้าดูซิ ผู้ดอกไม้ราคาถูก อัญมณีก็ค่อนข้างถูกนะ สามอัน เฮ้ยแต่ว่าสีราคาแพง โอเคขายสีย้อมไป เอ่อ ผมขอเอาอัญมณีเก็บไว้แล้วกัน แลกมา เสียสองบาท ก็โอเคนะ ดอกไม้ อ่ะซื้อมาไว้แล้วกันราคาถูกดี โอเค แต่เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวนะ จะได้คุ้มๆ โอ้ย ท้องฟ้า เจอฝน อ้อมนิดนึง ร้านค้าใหม่ อันนี้เหล็กราคาถูกจัดเลยเนี่ย โอเค ซื้อเหล็กมาไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ โอเค รูปปั้นอันนี้ เยี่ยมชม เอียนบอกว่าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องสมบัติของกรีเอตไหม เล่าอีกสิ มีความเชื่อว่าถ้าคุณไปที่รูปปั้นของกรีเอตทั้งสาม แล้วร้องเพลงใส่วิญญาณกรีเอตจะมาแอบกระซิบ แหล่งที่ซ่อนสมบัติ แต่มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าแหละนะ ถ้างั้นผมว่าอาจจะมาเล่นไอ้บทเพลงนั้นไหม อันเนี้ย อืม เล่นเพื่อบูรณะหัตถาพิศวง ต้องเป็นรูปมือสินะ เกาะจริงๆก็ยังสำรวจไม่หมดเลยนะครับ อืม ถ้าในท้องฟ้าก็คือเรียกไอ้ไอ้ตัวปลาหมึกมานะ เอามาดวลดนตรีกัน แต่เล่นยากมาก ไปต่อดีกว่า โหยเกาะดอกไม้ ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ย มีอันนึง โอเคดูซะหน่อย อันนี้ อุ้ย เหมืองอัญมณีนี่ น่าสนใจนะ โอ้โห สี่พันสอง เลย นี่แพงจัดครับ ผมว่าพลังงานน่าจะหมดก่อนน่ะ น่าจะมาไม่ถึง โอ้โห โดนลากไกลเลยทีนี้ ไกลจัด <laughs> อย่างไกลตังก็จะหมดแล้ว แต่พันห้าเอง อ่ะ เติมเชื้อเพลิงหน่อย โห ร้อยสามสิบ ก็ต้องเติมนะ ขายเลยได้ไหม ไอ้อัญมณีขายได้นะ ราคาแพงเลยนะครับ ก็ขอขายหน่อยแล้วกันนะ ขอกำไรบ้าง อ่ะ ขายไป แล้วก็ดู quest ดิ เอ่อ โรงงานตีเหล็ก โรงงานช่าง ศิลปินพเนจร อ๋อ ก็กลับไปส่งที่เกาะนั้นน่ะนะ โอเค ส่งก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ก็ตอนลากจูงมันก็น่าจะส่งให้เนอะ นิดเดียวเอง โอเค ส่งก่อนจ้า ศิลปินพเนจรนะเรียบร้อย ขอบคุณการเดินทางครั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันวาดภาพครีเอทมาอีกมากเลยนะ ว่าแล้วไปทำงานต่อดีกว่า โอเค นี่คือรางวัลของคุณ เฮ้ย เหมือนให้ต้นไม้มาเหรอ ต้นไม้ต้นนี้เคยเติบโตที่ซันฟอร์นะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอีกต่อไปแล้ว ฉันเก็บไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับอนาคตที่ดีขึ้น ขอให้มันมอบพลังให้กับการเดินทางของคุณ ได้ไม่น้อยไปกว่าที่มันมอบให้ฉันนะ โอเค เอาให้ต้นไม้มาเว้ย เมล็ดพันธุ์ โอเค อ่ะ ซื้อดิ ซื้อขายเมืองนี้มีอะไรไหม โอ้ย หินราคาแพงนะ ขายไปกองนึงแล้วกัน ดอกไม้ราคาถูกจัดเลย ซื้อมาก่อนครับ อ่า แล้วก็ต้องไปซื้อ ไอ้พวกคอนกรีตอะนะ อิฐที่เต่า เต่ามานี่แล้ว ซื้อของหน่อยจ้า เอ้ย เอาถามได้นี่ เออ แต่ถามไปแล้วก็เหมือนไม่ค่อยรู้อะนะ <laughs> ท่านผู้เฒ่าเต่า โหไม้ ซื้อหมดเท่าไหร่เนี่ย พันสอง ซื้อยำนีมาก่อนแล้วกัน ขอไปฟาร์มตังก่อน แล้วก็ถามเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ดิ คำทำนายโบราณว่าเมื่อใดที่เมล็ดพันธุ์ทั้งหกงอกขึ้นอีกครั้ง ข้าจะกลับมาหาเจ้า และเจ้าจะลืมความเจ็บปวดทุกอย่าง พวกเราจะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ อืม ในอดีตนั้นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากกว่าตอนนี้ สัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆสูญพันธุ์ไป แต่บางคนก็ยังมีเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ในอดีตที่หลงเหลืออยู่ ด้วยคำทำนายนี้จึงยังคงมีความเชื่อว่า พระเจ้าจะเสด็จมาเมื่อต้นไม้ทั้งหกต้นเหล่านั้นเติบโตขึ้นอีกครั้ง มันอาจฟังดูแปลกๆนะ คือเราพยายามปลูกเมล็ดพันธุ์แล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกมันไม่เติบโต แต่ก็ไม่เน่าเปื่อย ดูดุกเช่นนี้เป็นอะไรที่พิเศษ ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำให้เมล็ดพันธุ์เติบโตได้ล่ะ กลับมาหาพวกเรา เมื่อเจ้ามีเมล็ดพันธุ์ครบทั้งหกแล้ว โอ้โห ต้องหาทั้งหกอัน อืมอ่ะ ถามกับเหล่ายักษ์ดิ เหล่ายักษ์ไม่ทราบต้นกำเนิดของพวกเขา คนบางส่วนคิดว่าพวกเขาเป็นบรรพบุรุษพวกเรา แต่เราไม่คิดเช่นนั้น พวกเขาตัวใหญ่เกินไป บ้านยุคเก่าแก่ของเราก็เล็กเกินไปสำหรับพวกเขา ผู้คนเคยลองพูดคุยกับพวกเขา แต่ก็ไม่เป็นผล พวกเขาไม่พูดและไม่นอน พวกเขามีพลัง บางครั้งก็ตอบคำถามของพวกเรา ไม่ได้ตอบเป็นคำพูด แต่คำตอบจะปรากฏเป็นนิมิตอยู่ในหัวของเราเลย บางทีพวกเขาอาจจะเป็นผู้ส่งสารของพระเจ้า กำลังรอบางสิ่งบางอย่าง อ๋อแสดงว่าอาจจะต้องไปปลูกต้นไม้นั่นน่ะนะ แต่ว่าต้องรวบรวมก่อนนะครับ เนี่ยต้องไปฟาร์มอีกแล้วนะ <laughs> ต้องไปฟาร์มให้ครบนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับ คือมันเป็นเกมฟาร์มอ่ะนะ ต้องใช้เวลาฟาร์มนะครับในการเล่น เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมคงไปฟาร์มไอ้เมล็ดพันธุ์ให้ได้เกือบครบก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาต่อเนื่องกันอ่ะนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่ะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย